มันปิวใส่ลม
รู้เรื่องอยู่ติ
มันปิวใส่ลม
มากวนเสียสมาธิ ลืมบ่ล่ะ ฮอดไสบัดนี้ ไป มากวนไป ขออยู่เงียบ
ๆ หอบหืดสิขึ้นเด้อบัดกูว่า
โอ้ย บ่เป็นหอบดอก แล่นได้เป็นโลบัดนี้ ไป
น้อยหอบหืดมัน มีวิชาอะไร
เฮ็ดไทยกับอังกฤษเพิ่น แต่ว่าให้นี่เฮ็ดข้อสอบคณิตอยู่
อันนี้อ่านยังเนี่ย
อ่านแต่ภาษาไทย อันนี้อ่านอังกฤษ
อังกฤษบ่ นั่นน่ะ ภาษาไทยนี่
สอง เอาโคมไฟมาอีกอันนึงอะนะ ตั้งเบิ่ง จะต้องเห็น
ไป ไปเข้าบ้านมันหนาว หนาว อยู่ได้ไหนวะเนี่ย
ผมหนาวสิมานั่งเฮ็ดหยัง บ่ได้หนาวปานนั้นนะ
ป๊าด
มันไปนอนปูผ้าม่าน
พ่อหนาวเด้
มันขึ้นไปนอนมันเต็มกัน ตกท่อ
เออ ตะวัน
เออ
อาจารย์ นักศึกษาติวครับ ติวครับก็ติวในร้อยนี่ ติว
เขาบอก